You
เฮ้เฮ้
to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday Happy birthday to you.
Birthday to you. เปิดหน่อย
อ่า
เอาเป่าอธิษฐานอธิษฐานเป่าเค้ก
ช่วงนี้เป็นช่วงเป่าเค้กอ่ะผมผมเป่าด้วยอีกได้ไหมคนละคนละเครื่องคนละเฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้อย่าเพิ่ง
อธิษฐานก่อน
เอาให้โอกาสเป่าพร้อมกันเลยอ่ะไหนๆก็จะไปอยู่ด้วยกันแล้ว เฮ้ย
เอาก็
โอ้ย
เอาเงือกขึ้นก่อนเงือกขึ้นก่อน
เอ้ยเราสลับกันไหมเอาเลย
อ่ะได้หนึ่งสอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรักไม่รักรักไม่รักไหมล่ะ
เอาละเอาวัดกันเอา
ก็เลยอย่างงี้อย่างงี้อืม
คำนวณนี่คำนวณอยู่
มา
ไป
เอาเอาเอา
เขาเป่าข้ามไง เอกสุขมากๆครับผมหนึ่งวันนะฮะหนึ่งปีแล้วกันนะฮะสำหรับงานวันเกิดของน้องปะปายในนามของวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอีกหนึ่งก้อน
แต่ว่าวันนี้พี่ๆทีมงานพี่พี่รามพร้อมด้วยทีมงานครับผมได้จัดเซอร์ไพรส์น้องแล้วกันนะคะ
เอ้า
เค้กเป็นเค้กที่เยอะที่สุดนะฮะที่น้องปายได้รับมา วันนี้ได้กับวันยี่สิบห้าก้อน
คืออะไรคุณคิดว่าอะไรอยู่ในนี้ วันนี้เป็นวันเกิดของปาย
อ่า
ก็ คอนเสิร์ตเมื่อคืนผมก็อวยพรแล้ว ก่อนหน้านั้นผมก็อวยพรอยู่กันสองคนผมก็อวยพรแล้ว
อ่าอ่า
เฮ้ยใครให้ป๊อปใช้ใหม่วะ ก็วันนี้เป็นวันเกิด เอ้ยวันพรุ่งนี้มันเกิดปายเนาะ แล้วก็เป็นวันที่ผมจะปล่อยเพลงชื่อปายด้วย เพลงฉันภา ก็ขออวยพรอำนวยอวยพรให้กับปาย ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย แล้วก็อยากจะขอบคุณปาย <coughs> ขอบคุณนะที่ก้าวขึ้นมาเป็นคู่บุญให้กับให้กับผมเป็นเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวที่สำคัญมาก มาเติมเต็มในชีวิต มาเติมเต็มในอาชีพนักร้องผม ถ้าไม่มีคุณไม่มีคนที่ชื่อปายปายโอริโอก็คงทุกๆคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักนุกธนดลในวันนี้ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะแล้วผมมีอะไรหนึ่งอย่างจะมอบให้ ผมฝากก่อน ไปไปฝากฝากเอา เฮ้ย มันเลี้ยวขาดดิ
อ่ะหาอะไรเนี่ย เอา โอ้
ผมขอมอบให้กับคุณนะ
ขอบคุณครับ
มันอาจจะเป็นสิ่งของที่ไม่ได้มีคุณค่า ในในอาจจะเป็นสิ่งของที่ไม่ได้มีมูลค่ามากมายคุณยืนคุณยืนคุณยืน โอเค มันอาจจะเป็นสิ่งของที่ไม่ได้มีมูลค่ามากมายอาจจะไม่ใช่สิ่งของที่แพงแต่ผม บอกเลยว่าเป็นสิ่งของที่ คุณอยากจะได้มันแน่นอน ผมมอบให้คุณนะ
ขอบคุณครับ
อ่ามันหลอกตา นี่
ให้ผิดด้านด้วย
เป็นกุญแจ ที่ผมเป็นเป็นกุญแจครับ
เอา ไว้เปิด
นี่ ใช่ครับ ไว้ไข ล็อกกร
เปิดเปิดเปิด
หัวใจ ไว้เปิดนั่นแหละ นี่มันคือกำแพงของคุณนะเนี่ยคุณเปิดปั๊บกำแพงก็จะทลาย แน่ไป ทำใจดีหรือยัง คือผมเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นสิ่งของที่คุณเห็นแล้วคุณจะดีใจมาก
เมื่อกี้ผมก็เดินผ่าน เมื่อกี้เดินผ่านตอนไปหาเนื้อเพลง เดี๋ยว
อ่ะเปิดเลย ทุกคนพูดพร้อมกันเปิดเลยเปิดเลยเปิ
เปิดเลยเปิ
ดเลย
ดเลย
เย้
เอ้ โอ้
แม่เบนนะครับโอ้ค่อยๆเดินนะแม่นะ
โอ้
โอเค อ่ะโอเคครับลงนะครับแม่
ไม่เป็น
ลงเลย
โอ
สวยมากนะฮะ
้ ขอบคุณค่ะเอาเป่าแล้ว
อธิษฐานก่อนนะ ไฟดับแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเป่าทิปเป่าทิปก็ได้แม่เป่าทิป
ไม่ ไม่คิดเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆทุกคน วันนี้ไม่คิดเลยว่าแม่จะมาจากศรีสะเกษเพราะว่าแม่ไม่ได้บอกเลยว่าแม่จะมาที่นี่ โอ้ ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขแฮปปี้มากๆ ได้อยู่กันครบหน้าครบตาได้มีแม่มาด้วยวันนี้มีป้าก้อยแล้วก็มีพี่ๆผู้จัดงานนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณงานดีๆ ขอบคุณ แก๊งหำหวานแล้วก็น้องๆทุกคนวันนี้ครับ ก็เป็นหนึ่งปีที่ประทับใจมากๆ เป็นหนึ่งปีที่เราก้าวผ่านก้าวผ่านมาด้วยกัน ทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งเจอเรื่องดราม่าอะไรมาเยอะแยะมากมาย ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ขอบคุณคุณแม่ ถ้าไม่มีแม่ในวันนี้ก็ไม่มีปายในวันนี้ ขอบคุณแม่ที่ให้โอกาส ให้โอกาสในการเรียนรู้การเผชิญในโลกต่างๆ กล้าที่จะปล่อยออกมาอยู่ในต่างที่ในสิ่งที่แปลกใหม่อยู่เสมอ ขอบคุณผู้จัดงาน ขอบคุณพี่สิงห์ที่คอยให้โอกาส แล้วก็ผลักดันไป และที่สำคัญเลย ขอบคุณคู่บุญของปาย เพื่อน เพื่อนรักของปายที่อยู่เป่าเค้กมาด้วยกันตั้งแต่ปีที่ไม่มีเค้กจนวันนี้มีเค้กมากมาย เราก็ก้าวผ่านก้าวผ่านมันมาด้วยกัน ขอบคุณคุณครูคนแรกที่สอนไปร้องเพลง ขอบคุณที่ชี้นะชี้แนะแนวทางแล้วก็พาก้าวผ่านทุกๆเรื่อง และที่สำคัญเลย ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ ที่คอยผลักดันพวกเรา ถ้าไม่มีพี่ เอฟ ซี หรือไม่มีพวกเราครอบครัวชาวบ้านสิงห์ก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ ขอบคุณ ไปก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนนอกจากว่าขอบคุณมากๆครับ
ก็วันนี้แม่รู้สึกดีใจนะเตรียมคำมาสองสามคำแม่คงจะลืม วันนี้พิเศษกว่าทุกๆปีวันเกิดน้องปายปีนี้เป็นปีที่น้องปายเรียนจบแล้วได้ทำงานแล้วได้มาใช้ชีวิตอยู่นอกบ้าน แม่ก็ขออวยพรให้น้องปายในชีวิตการทำงานเนาะให้น้องปายมีแต่ความสุขในการทำงานนะลูกนะมีพี่มีเพื่อนในที่ทำงานรักหนูนะลูกนะและให้น้องปายมีคนรักคนชอบเยอะๆและที่สำคัญที่สุดแม่รักหนูนะ Happy Birthday จ้า
เอาละครับผมก็เรียนเชิญนะครับ
คุณแม่
แม่พี่ปายแล้วก็
แล้วก็
ป้าก้อยนะครับมาถ่ายรูปบนเวทีนะครับผมเนาะ
แล้วแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปบนเวทีหน่อย นะครับ
ทางญาติๆของพี่ปายด้วยนะครับ
เอาเค้กไปป่ะเหรอ
เอามาเอามา
ไปเนาะโอเค ไปเนาะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
สวยมากวันนี้คุณแม่สวยมาก
นั่งอ่า ไปแก๊บไปแก๊บ ไปห้องนางเบิร์ดนี่ละมา
นางนางพ่อพ่อนาง
เจ้าจำไปแก๊บมันเอ้ยอนุไปในกึ่งกลาง แต่ไปนิดนึงอ่า หนึ่ง
ตากล้องนับเนี่ยนับนับฮะ เนื้ออ่ะฮะ รอรอกล้องนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ ให้ป้าก้อยแล้วก็คุณแม่ไปพักผ่อน
ครับผมครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่ก้อย คุณป้าก้อยกับคุณแม่นะครับอยู่ตรงนี้แหละ มาร่วมร้องเพลงสุดท้ายด้วยกันกับค่ำคืนนี้นะฮะ
ครับผม
มา
เอวเอวเอว
เดินตามดวงตะวันไป ไม่จะตามไปให้ทันก้าวไปบนเส้นทางที่ฝัน เหมือนว่ามันจะยิ่งไกล มองตะวันลับขอบฟ้ามันลับตา เราท้อใจ ยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกลเสียงหัวใจ มันบอกให้ฉันเลิกตาม
ลมหันกลับไป มองเส้นทางที่มาเปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้าแค่ขับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มาอย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาให้ดวงที่มันลับลงตรงทะเลใจตามไม่ทันก็เพียงแค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันออก
พร้อมกัน เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน แต่เข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจว่า อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า
เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็ช้า ยังยืนนานและไม่มีวันใดไม่เลิกลาพ้นราตรีก็มีที่ว่าย้อนคืนมาให้เข้าใจ ให้ความรักนำทางไป ไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญสักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน
ตรงทิศตะวันตื่น
ตรงทิศตะวันตก
วันนี้ขอบคุณ ป้าก้อย และก็แม่เบญนะครับที่ได้มาร่วมยืนผลงานเพลงสุดท้ายบนเวทีแห่งนี้นะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณเฮียสุทินด้วยขอบคุณพี่รามด้วยนะครับแล้วก็ผู้จัดทุกๆคนเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยครับที่ทำให้
ใช่
มีงานนี้ขึ้นเป็นงานที่สุดยอดมากอลังการมากขอบคุณมากๆครับ
ครับผม สุดท้ายแล้วช่วยกันร้องมา
เส้นทางที่ฝั
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
น
เธอเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวันแค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยังยืนนาน
และไม่มีวันใดไม่เลิกลา พ้นราตรีก็มีที่ว่าย้อนคืนมาให้เข้าใจ ให้ความรักนำทางไปไกลหรือไกลก็ไม่สำคัญสักวันหนึ่งความจริงความฝันจะได้พบกัน
ตรงที่ตะวันตื่น
ตรงทิศตะวัน
เอาเต้นรำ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 เลย
เต้นเรา <laughs> ป้าก้อยเต้นดีนะ
ไปไปพาไปเป็นเต้นหน่อยไปเร็ว
เออคุณแม่คุณแม่เต้น
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับพี่ๆในห้องส่งนะครั
ตามตะวั น
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทาง
อ่ะ
live stream ด้วย โอ้โห
ครับผม
เดินทางมาหมื่นกว่าคนเลยครับ
หมื่นหมื่นหมื่นกว่าหมื่นกว่าเลยนะ
ใช่